จะมีภาระใหญ่เข้ามาอย่างหนักหน่วงให้ได้รับผิดชอบ ถึงจะเหนื่อยแต่ความสำเร็จก็มากล้น วิถีชีวิตเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างรอบด้าน ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับบุคคลใกล้ตัว ถึงแม้อาจจะมีความหนักอกหนักใจอยู่บ้างกับอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนไป แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นเอง ชีวิตคือการก้าวเดินชีวิตคือการเติบโต อย่าไปกลัวต่ออุปสรรคที่มันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวทุกอย่างพอคุณผ่านไปได้แล้ว มันก็จะกลับจะกลายมาเป็นประสบการณ์มาเป็นฐานในการเติบโตของชีวิต สวัสดีครับ สวัสดีชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งกับเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ อี พี นี้ก็ยังอยู่กับคำพยากรณ์รายปีนะ ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่ง ชะตาชีวิตและวิธีการโคจรของดวงดาวในปีนี้สำหรับชาวสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ นั่นก็เพราะว่าดาวพฤหัสที่เคยโคจรอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งแต่ก่อนท่านก็เป็นพินทุบาทนะครับ ก็จะยกย้าย มาได้เป็นธรรมเกณฑ์ในเรือนสุภะ แถมยัง มีความเป็นราชาโชคร่วมเข้ามาด้วยนะครับ คือดาวพฤหัสเนี่ยกลับมาให้คุณแก่เจ้าชะตาอีกครั้ง ก็มาตรีโกณร่วมธาตุไฟถึงลัคนา แต่ว่าพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ กลับจะย้ายไปเล็งชะตากลายเป็นพินทุบาทดวงใหม่แทนดาวพฤหัสที่เพิ่งจะยกย้ายออกไป นะครับ แต่ถึงกระนั้นพระเสาร์ที่ท่านยกย้ายเข้าไปเล็งชะตาอยู่ในบ้านของพระราหูนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านของเพื่อนเก่าเกอเดิมเพื่อนรักกัน ผมก็กำลังจะบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น นะครับ ก็จะเป็นปีที่วิถีกิจกรรมวิถีของการงานการเรียนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไป งานจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น จะมีความสำเร็จมากขึ้นนะ เงินก็จะคล่องขึ้น และที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลมากขึ้นด้วย จะมีโชคเข้ามานะ การเงินก็จะดี จะมีชื่อเสียงมาก ในแวดวงสังคมการงานของคุณนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ที่ยังคงจำเป็นต้องประคับประคองให้ดี เพราะว่าก็อาจจะมี เหตุไม่สบอารมณ์นะ ไม่ได้ดังใจหรือว่าทำให้เกิดอารมณ์เสียเนี่ย มันอาจจะมีเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆ แล้วเจ้าสิ่งนี้แหละมันจะเป็นต้นเหตุต้นตอเป็นสาเหตุสร้างความคับข้องใจลุกลามใหญ่โตออกไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคนเรื่องของคู่ครอง จุดนี้ชาวสิงห์ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้า ชีวิตส่วนตัวมันมีปัญหา มันก็มักจะลามไปถึงเรื่องของการงานด้วย ก็คนมันเศร้ามันเหงามันหงอย ทำอะไรก็ไม่มีพลังไม่อยากจะทำ หรือต่อให้ทำ พวกมานะทิฐิก็ยังคงต้องติดค้างอยู่ในใจ โดยเฉพาะพวกโทสะจริตโมหะจริตเนี่ยที่เข้ามาเป็นใหญ่ในการควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิด เหล่านี้แหละจะทำให้การคิดการตัดสินใจของคุณเกิดความเสียหายขึ้นมา ไม่ว่าจะไปดีลงานติดต่องานผลงานมันก็จะออกมาได้ไม่ค่อยดีมากนัก ส่วนวิธีแก้ไขก็คือต้องรู้จักข่มจิตข่มใจนะครับ ใช้วาจาภาษาที่ มันฟังแล้วมันเป็นมิตรนะโดยเฉพาะชาวสิงห์นะ มีพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการเจรจาสื่อสาร เป็นดาวแห่งมหาโชคมหาลาภเป็นดาวการเงินแล้วก็ลาภะ ยิ่งพูดดีพูดเพราะเจรจาสนอหูนะ โอ้ยสิริมงคลยิ่งจะบังเกิดแก่เจ้าชะตา ลองเอาไปสังเกตดูนะครับ คนสิงห์เนี่ยจะค้าขายเก่ง เจรจาเก่ง หรือแม้แต่จะไปดีลงานไปติดต่องานที่ไหนก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี งานที่มันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนมากๆ อย่างพวกงานเอกสารงานประมวลผล เรื่องของข้อมูลเยอะๆ ข้อสัญญาต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีทำได้คล่อง เพราะว่าเป็นคนสมองดีเป็นผู้มีปัญญา และสามารถที่จะเป็นใหญ่บริหารทรัพยากรบุคคลเยอะๆได้ดีนะครับ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับ เพราะว่าโดยจริตพื้นฐานของชาวสิงห์แล้วนั้น ก็มักจะเป็นคนมีศักดิ์ศรีพอตัวนะครับ เจ้ายศเจ้าอย่างถือตัวทูตน เป็นคนเด็ดขาดอารุ่มอร่วยได้ไม่ค่อยเป็นหรอกครับ ค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงๆ บางทีก็ตรงจนเกินไป ซึ่งมายาจริตก็ไม่ค่อยที่จะมีหรอกครับ และจุดนี้แหละก็คือปัญหาในการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก หรือว่าความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว โดยเฉพาะในปี หกสิบหก นะ พระเสาร์เจ้าเรือนอริท่านก็มาเร็งลัคนาจุดเกิดดวงเป็นพินทุบาทนะครับ ถ้าเป็นชะตากำเนิดคู่ท่านก็ว่าเป็นดวงแตกดวงแยกนั่นแหละ ดังคำที่ว่า เสาเพ่งเล็งลักแลอสุรา ภูมิเมนอัสราท่านก็กล่าวว่าไว้ จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินนะครับ โอ้ยหนักอกหนักใจ มีเรื่องร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับคู่ครองคู่สัญญาหรือแม้แต่หุ้นส่วนก็ตามแต่นะครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังจุดนี้เอาไว้ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าพอดาวท่านมาเล็งให้โทษแล้ว อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ทนหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ หากเกิดปัญหาก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์มานำหน้า หรือไม่ก็ต้องมีคนกลางมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเข้ามาเป็นตัวช่วยคอยเข้ามาไกล่เกลี่ยให้ นะ แต่ถึงกระนั้นก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปเสียก่อนนะครับ เนี่ยหลายคนพอรู้ว่าพระเสาร์มาเร็งชะตาเป็นพินทุบาทก็ค่อนข้างจะกลัว คือพระเสาร์เล็งชะตาของแต่ละลัคนาหรือราศีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะอย่างของสิงห์เนี่ยผมมองว่า ไม่น่าจะร้ายแรงอะไรมากนักหรอก นั่นก็เพราะว่าดาววาสนากับดาวที่เข้ามาเล็งเนี่ยท่านก็เป็นคู่ธาตุกันนะส่งเสริมกันอยู่ อีกทั้งเรือนที่พระเสาร์เข้าไปอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรือนคู่ครองนั่นแหละ ก็เป็นคู่มิตรด้วย ผมกลับมองว่าเป็นการเข้าหาแล้วก็ส่งเสริมกันมากสักกว่า นะครับ ให้เจ้าชะตา มีความมุ่งมั่น อยากที่จะมั่ง อยากที่จะมี อยากที่จะเด่น อยากที่จะดังขึ้นมา หรือมีชีวิตที่ดีกว่าที่มันเป็นอยู่ อีกทั้ง พระเสาร์กับพระราหูเนี่ยท่านก็เป็นเพื่อนรักกันเมื่อพระเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนของเพื่อนรักก็จะเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของโบราณหรือว่าของมีคุณค่ากับทั้งทางวัตถุหรือว่าทางจิตใจก็ตามแต่หรืออะไรก็ตามที่เคยรักเคยชอบคนเคยรู้จักเคยคบหาเออไปมาหาสู่กันนะครับแล้วก็ห่างกันไปเนี่ย ก็อาจจะวกวนกลับมานะครับอาจจะได้กลับมาได้เจอได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามอิทธิพลของความเป็นพินทุบาทมันก็ยังคงมีอยู่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของอีโก้เรื่องของศักดิ์ศรีนั่นแหละซะมากกว่าไม่ยอมถดไม่ยอมถอยให้แก่กันต่างฝ่ายก็ต่างใช้อารมณ์นำหน้าเออจะเอาชนะค้าคานกันให้ได้ซึ่งจุดนี้ชาวสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ในปีนี้นะครับอย่าไปท้าตีท้าต่อยท้าเลิกท้าหย่าหรือว่ายื่นมีดยื่นอาวุธให้แก่กันนะครับถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นจริงๆก็พยายามเดินหนีนะให้หนีห่างอย่าใช้อารมณ์ให้อารมณ์มันเย็นลงก่อนค่อยเข้ามาคุยกันไม่ควรที่จะ ปะทะกันในขณะที่อารมณ์ร้อนอยู่ในทุกกรณีเลยไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องใดๆกับใครก็ตามแต่นะครับพยายามหาคนกลางหรือไม่ก็ ไปที่ศาลเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นคดีความไม่เหมาะที่จะมาถกเถียงกันคุยโวหรือว่าโต้เถียงอะไรกันหรอกนะครับเพราะว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับคู่กรณีที่พูดแบบไม่มีเหตุผลนะพูดเอาแต่ได้แล้วก็เถียงสาดน้ำลายกันไปสาดน้ำลายกันมาเสียหายซะเปล่าๆนะ เอาละนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องประคับประคองกันไป ส่วนรายละเอียดเรื่องอื่นๆก็ปรับตัวดีขึ้นหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของการงานและก็ความสำเร็จนะครับค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นดีอย่างผิดหูผิดตาเลยละจะต่างจากปีหกสิบห้าที่เพิ่งจะผ่านมาที่ทำอะไรก็ยากคิดอะไรหรือว่าวางแผนอะไรมันก็ผิดพลาดเป้าไปค่อนข้างจะเยอะและจะยังเป็นเรื่องที่ ต้องได้ทุ่มเทมากกับเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นจังหวะที่ต้องอดทนเพียรสร้างทั้งฐานะและก็บารมี และหลายคนในช่วงที่ผ่านมาก็ได้หันหน้าเข้าทางธรรมก็มีเยอะนะครับหรือว่าหันเข้าพึ่งพาในเรื่องของความเชื่อแล้วก็จิตวิญญาณมากขึ้นแต่ว่าในปีหกสิบหกหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีนะเป็นปีที่วิถีการงานจะเปลี่ยนไปเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับจะมีภาระที่ยิ่งใหญ่เข้ามาให้ได้รับผิดชอบให้ได้แบกรับแล้วก็ดูแลแล้วก็พอผ่านไปถึงสิบเก้าเมษายนดวงจะปังดวงจะเฮงความสำเร็จจะมีมากล้นชีวิตก็จะรุ่งโรจน์การงานจะมีความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าช่วงต้นต้นปีภาระก็อาจจะเยอะอยู่บ้างนะครับอาจจะมากจนล้นมือนุ่นแหละ แต่ว่าช่วงประมาณสิงหาก็อาจจะมีความจุกจิกอยู่บ้างนะครับช่วงนั้นกับปัญหารอบๆตัวที่มันอาจจะผ่านมากระทบในเรื่องของการงานด้วยนอกจากนั้นคล่องตัวดีนะครับไม่มีปัญหาหรอกเออดาวพฤหัสท่านเข้าไปอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยท่านเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็ธรรมเกณฑ์นะครับก็เป็นปีที่ อาจจะมีงานใหญ่หรือว่าได้ไปงานสังคมมีชื่อเสียงโด่งดังคนรู้จักเยอะ โชคลาภเริ่มที่จะเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือเอ็นดูนะครับ ก็จะมีโชคจากการเดินทางนะ หรือว่าจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของคนใกล้ตัวนี้แหละ โดยเฉพาะปีนี้นะครับ สุภเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสท่านก็เข้าสู่เรือนสุภามาเป็นธรรมเกณฑ์ตรีโกณถึงลัคนาจุดเกิดร่วมธาตุไฟนะครับ แล้วก็ยังมีพระเสาร์คู่ธาตุไฟอีกคู่หนึ่งที่เล็งลงมายังชะตาจุดเกิดนะครับ ก็อย่าบ่นว่าเหนื่อยก็แล้วกันนะครับ อะไรที่มันมีเข้ามาก็รีบไขว่รีบคว้ากับโอกาสนะครับ ผลประโยชน์เงินทองทั้งนั้นและความสำเร็จทั้งนั้นแหละ ซึ่งได้มาง่ายกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยต้องบอกอย่างนี้นะครับ และส่วนการเงินนั้นยิ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ความแตกต่างจะเห็นเด่นชัดเลยนะ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านๆมา หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปจะมีโชคในเรื่องของอสังหาเรื่องของการลงทุนในเรื่องของที่ดินหรือว่าสิ่งปลูกสร้างอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีเข้ามานะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ควรที่จะระมัดระวังการถูกหลอกหรือว่าการถูกต้มตุ๋นสักนิดนึง เพราะว่ามีบาปพระเคราะห์เข้ามาเร็งชะตาเกิดนะครับ ก็อยู่ในเรือนของพระราหูด้วย แล้วก็อาจจะได้พานพบประสบเจอกับคนที่พูดเก่ง พูดจาดีมีวาทศิลป์หลอกล่อให้หลงเชื่อง่าย จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะครับ แต่ว่าถึงยังไงดาวพฤหัสดาวแห่งปัญญา ท่านก็เข้ามาคุ้มครองชะตาอยู่นะครับ พยายามใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ดีก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก แต่ถึงกระนั้นนะครับ ช่วงประมาณเมษาสิงหาแล้วก็กันยาช่วงนี้นะครับ ดาวการเงินโคจรวิกลคติอยู่พอสมควร จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไต่ตองเอาไว้ให้ดี เพราะอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นมาได้ง่ายในช่วงระยะเวลาดังกล่าวที่พูดมานะครับ ส่วนสุขภาพเองเรื่องของความเครียดวิตกกังวลนะครับ ปัญหาสะสมยังคงต้องระมัดระวังอยู่ เพราะว่าบาปพระเคราะห์อย่างพระเสาร์ดาวเจ้ากรรมเก่าก็เข้ามาเร็งชะตานะครับ ครูท่านว่าศัตรูเก่าก็ยังคงจองเวร แต่ว่าไม่ถึงกับ น่าจะเสียหายอะไรมากมาย เพราะว่าดาวพฤหัสท่านเองก็ยังคงคุ้มครองปกปักรักษาอยู่ พยายามสวดมนต์เนาะ ถือศีลเป็นการดีที่สุดนั่นแหละ เออ จิตใจจะได้คลายลงนะครับ ส่วนสุขภาพกายไม่เป็นไรหรอก ยังมียาดีที่ คอยรักสงรักษาได้อยู่นะ ห่วงก็แต่สุขภาพจิตนั่นแหละครับ ก็พยายามอย่าเครียดมากก็แล้วกัน ส่วนความรักนั้นนะครับ หลังจากวันที่หนึ่งมีนาไปแล้วพระเสาร์ท่านเข้ามาเร็งชะตาจะมีเรื่องหนักอกหนักใจเข้ามานะ บางคู่ก็อาจจะได้ห่างกันหรือบางคู่ คู่ครองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ตลอดรวมไปจนถึงคู่ไหนที่เคยมีปัญหาเรื้อรังกันมานานนะครับ หรือว่าก่อนหน้านี้หากยังไม่เคลียร์ออกไปหากยังไม่แก้ไขก็มีโอกาสจะได้เลิกลากันแบบจริงๆจังๆนะครับ คือคนมีคู่เนี่ยปีนี้ต้องประคับประคองความรักกันให้ดีนะครับเรื่องของอีโก้เรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของการถือตัวถือตนเนี่ยก็ต้องทิ้งออกไปนะครับอย่าเอามาเป็นประเด็นอย่าให้คนภายนอกเข้ามาเป่าหูหรือว่าให้มามีอิทธิพลเหนือความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และอีกอย่างเรื่องของการท้าฤกษ์ท้าหย่าหรือว่าท้ายิงท้าฟันเนี่ยอย่าไปหาทำนะครับพอใจมันร้อนฟางเส้นสุดท้ายมันกาด เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ห่างกันหรือว่าทำงานอยู่คนละที่ไม่ค่อยที่จะได้เจอกันกลับกลายจะเป็นเรื่องดีนะครับไม่ค่อยที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นมา ส่วนคนโสดนะครับปีนี้ผมมองว่าอารมณ์มันยังไม่มานะมันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือก็อาจจะมีเข้ามาอยู่บ้างนั่นแหละแต่ก็อาจจะติดในเรื่องนั้นเรื่องนี้สภาวะแวดล้อมสภาวะครอบครัวพื้นฐานทางสังคมพื้นฐานทางการงานตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของเชื้อชาติศาสนาก็อาจจะเป็นอุปสรรคขวางกั้นอยู่พอสมควร หรือว่าสิงห์บางท่านนะช่วงต้นๆปีก็อาจจะมีเข้ามาอยู่นั่นแหละแต่ว่ากลางๆปีก็จะมีเหตุให้ต้องได้ห่างหายกันไปหรือว่าพักกันไป แต่ว่าช่วงปลายปีจริงๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่ คนเก่าๆจะกลับมานะหรือว่าอาจจะได้เจอคนเก่าๆรักเก่าๆที่เคยคบเคยหาเคยติดต่อกันมาช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันคล้ายๆกับว่าการตัดสินใจต่างๆมัน ต้องขึ้นอยู่กับญาติผู้ใหญ่ของคุณนะที่เป็นผู้หญิงนะครับค่อนข้างที่จะมีบทบาทอยู่พอสมควรในการตัดสินใจอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นญาติฝ่ายหญิงของคุณเป็น พี่สาวเป็นคุณป้าคุณน้าอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีร่วมอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับกับชาวสิงห์ขอบพระคุณมากๆกับท่านที่เพิ่งจะแวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ท่านสมาชิกครอบครัวของเราอยู่แล้วนะครับปีใหม่ผมก็ขออนุญาต มอบพรนะครับขอให้แฟนคลับผู้ติดตามของช่องเปิดฟ้าส่องดาวเราทุกๆคนนะมีความเจริญรุ่งเรืองคิดการใดประสงค์สิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จสมหวัง ขอให้ภารกิจการงานดีมีเงินเข้ามาแบบรัวๆเยอะๆฐานะมั่นคงความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดรวมไปจนถึง มีความปลองดองในเครือญาตินะครับก็ขอให้รักใคร่กันแพงกันปกป้องกันพึ่งพาอาศัยกันได้หายเจ็บหายไข้หายป่วยหายจนมีแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดทั้งปีหกสิบหก สวัสดีครับ